สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีสิงห์ ในช่วงของเดือนพฤษภาคม 2563 ชาวราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดวันที่ 23 กรกฎาคมถึง 22 สิงหาคม นะคะ ก็ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่ก็อาจจะสลับกันได้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้น ใจเย็นกันนะจ๊ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันจ้ะว่า ที่ผ่านมาชาวราศีสิงห์คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน The Hangman Knight of Pentacles อัศวินถือเหรียญ Page of Pentacles เด็กถือเหรียญ The Temperance Two of Cups สองถ้วย อ่ะ ยังไงราศีสิงห์ ไปทำอะไรมาจ้า <laughs> ล้อเล่น ชาวราศีสิงห์นะ ที่ผ่านมามัน มีการนิ่งเหรอ คุณนิ่ง คุณคิดอะไรสักอย่างหนึ่ง มันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องคิดอย่างหนัก ต้องตรึกตรอง จะต้องแบบว่า คิดอย่างถี่ถ้วนนะคะ เพื่อที่จะตัดสินใจ หรือหาทางออกให้กับเรื่องความสัมพันธ์ มีความนิ่ง มีความรอดูสถานการณ์ มีความรอดูปฏิกิริยาของคน เขาเรียกอะไรนะ ฝั่งตรงข้ามอะ เหมือนคุณกำลัง รอดูว่า ปฏิกิริยาของเขาเป็นอย่างไร เขาจะรู้สึกอย่างไรนะตอนนี้เขาเป็นอย่างไรนะตอนนี้ เขา รู้สึกกับคุณอย่างไร เหมือนคุณ รอดูเขาอะ คุณดูว่าเขาเป็นยังไง เพราะว่า คุณอะอยากจะไปมอบความสัมพันธ์ คุณอยากจะไปง้อ คุณอยากจะไปคืนดี อะไรแบบเนี้ย เหมือนคุณอยากไปขอโทษ อยากไปง้ออะ แต่ว่า รอดูอยู่ว่า เขาพร้อมให้ฉันไปง้อไหม เขา พร้อมเปิดใจให้คุณเข้าไปพูดคุย ให้คุณเข้าไป สื่อสาร คือแบบว่า รอดูจังหวะว่า มันได้จังหวะที่จะเข้าไปขอโทษได้ไหมเข้าไปง้อได้ไหมแบบว่าแบบเนี้ยแล้วคุณก็เงี้ย คุณก็ห้อยอยู่อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าคุณรอดูอยู่ว่า มันได้จังหวะหรือยัง มันมีแบบว่า ปฏิกิริยาของเขาเนี่ย ถ้าฉันเข้าไปแล้วเนี่ย เขาจะไม่แบบ ฟาดฟันฉันกลับมาแบบนี้คือคุณรอดูอยู่เพราะคุณเหมือนคุณอยากจะง้อเขา คุณพยายามปรับ อารมณ์ของตัวคุณเองอยู่คุณพยายามปรับเปลี่ยนนิสัยหรือข้างในอารมณ์ความรู้สึกของคุณอยู่ให้มันเป็นปกติ นะคะ พยายามที่จะปรับปรุงนะพยายามที่จะ ทำตัวให้ดีทำตัวให้เป็นปกติ อะไรที่มันไม่ดีสิ่งที่ไม่ดีคุณพยายามที่จะเทออกไปและจะพยายามเสริมในสิ่งที่ดีให้กับตัวคุณ คุณอยากง้อเขานะคะคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ มันผูกพันอะ มันผูกพัน ที่อยากไปง้อพอรู้สึกว่าผูกพัน ยังคงรักอยู่ ไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อ แต่มันก็ยังรู้สึกอยู่อะมันยังคิดถึงอยู่ ไม่ได้คุยแค่ไหนอยู่ห่างไกลแค่ไหน ก็ยังนึกถึงอยู่ยังรักอยู่ ไม่รู้เหมือนกันทำไม ก็รักไงประมาณเนี้ย คืออยากง้ออะนะอารมณ์อยากง้อ อยากง้อมากๆแล้วก็ คิดหนักมากๆว่าจะง้ออย่างไรนั่นเอง เดี๋ยวขอดูนะคะว่าคนที่ชาวราศีสิงห์ นึกถึงนะคะ ที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรมาดูกันNine of Cups 9ถ้วย Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ The Death Five of Pentacles 5เหรียญ Seven of อะไรนะ Seven of Cups 7ถ้วย คุณไปทำร้ายอะไรเขาเนี่ยราศีสิงห์ คุณน่ะทำตัวแบบ เฮ้ยเขารู้สึกเจ็บนะ ความรู้สึกที่มันจบกันไปอ่ะ เขาแบบ เหมือนถูกทอดทิ้งอ่ะ เหมือนถูกทำให้แบบ ให้กลายเป็นคนที่ดูไร้ค่า ความสัมพันธ์นี้มันจบกันไปแบบ เหมือนแบบเขารู้สึกได้เลยว่า นี่ยังมีค่าอยู่ไหมอ่ะที่จบกันไปคือแบบ นี่ฉันเป็นคนไร้ค่าขนาดนั้นเลยเหรอฉันไม่มีค่าสำหรับคุณขนาดนั้นเลยเหรอ คุณทำให้เขารู้สึกแบบนั้นนะ คุณทำให้เขารู้สึกว่า เหมือนเขาไม่มีตัวตนเหมือนเขาไม่มีประโยชน์เหมือนคุณคุยกับเขาเพื่อแบบ เล่นๆไม่มีคุณค่าอะไรสำหรับคุณอะ เขารู้สึกแบบนั้นนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมามันเหมือนกับว่า เขาได้เจอกับคนที่แบบ หาความสุขใส่ตัวอย่างเดียวอะ มีความสุขนึกถึงความสุขของตัวเองอย่างเดียวโดยไม่ได้นึกถึง ความรู้สึกของเขาเลย การที่คนคนนี้ มีช้อยส์ เยอะมากๆในชีวิตการที่มีตัวเลือกสำหรับเขามากๆในชีวิตการที่คุยกับใครก็ได้อยากคุยกับใครก็คุยการที่ ไม่ได้มีความมั่นคงกับคนคนเดียว มันทำให้เขารู้สึกว่า เขาไร้ค่าขนาดนั้นเลยเหรอเขาไม่มีค่าสำหรับ คุณเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย ที่ผ่านมาคืออะไร รู้สึกดีขนาดนั้นแล้ว ยังกลายเป็นคนไม่มีค่าสำหรับคุณเหรออะไรประมาณเนี้ยแบบว่าเหมือนเขาน้อยใจแล้วก็แบบรู้สึกว่า ความสัมพันธ์ที่จบกันไปอ่ะมันเป็นเพราะว่า คุณไม่เห็นค่าเขาอ่ะอารมณ์ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวขอดูนะคะว่าในช่วงของเดือนพฤษภาคม 2563 สถานการณ์ความรัก ของชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไรAce of Wands 8ไม้เท้า Two of Pentacles 2เหรียญ Five of Swords 5ดาบ Five of Pentacles 5เหรียญAce of Swords 8ดาบ ในช่วงเดือนพฤษภาคม 2563 นะชาวราศีสิงห์ คุณอยู่ในช่วงที่แบบ <laughs> คือแบบ เหมือนลังเลที่จะทำบางสิ่งบางอย่างนะคุณมีความลังเล ว่าคุณจะเอายังไงดีอ่ะ มีความลังเลมีความตัดสินใจไม่ได้มีความ พยายามคิดแล้วแหละ แต่ไม่รู้จะหาทางออกกับเรื่องนี้ยังไงกับความสัมพันธ์นี้ยังไง เพราะว่า เป็นคุณอะ อาจจะเป็นคุณนะที่ทำให้เขาต้องเลือกที่จะถอยออกมา เลือกที่จะไม่สนใจหรือเป็นคุณอะที่ตัดสินใจทิ้งเขาไปอะมันฟีลลิ่งประมาณเนี้ย ที่ทำให้เขารู้สึกว่า มันโดดเดี่ยวมันถูกทิ้งมันอ้างว้างซึ่งในช่วงเดือนพฤษภาคมคุณก็รู้สึกเช่นนั้นค่ะการที่ คุณเป็นคนถูกทิ้งอะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคมคุณจะรู้สึกว่าการที่ถูกทิ้งการที่ถูกทำให้ ไม่มีค่าให้เป็นคนที่โดดเดี่ยวให้กลายเป็นคนที่มันเหงาหงอยมันอ้างว้างอะมันรู้สึกยังไงแล้วคุณพยายามอยู่คุณพยายามที่จะหาทางออกกับเรื่องนี้อยู่กับความสัมพันธ์นี้อยู่เพราะว่า คุณอยากสื่อสาร กับเขาอะ คุณอยากพูดคุยกับเขา นะคะ คุณอยากติดต่อกับเขา แต่คุณนึกอยู่อะว่า จะหาทางออกให้กับเรื่องนี้ยังไงคุณจะเข้าหาเขาอย่างไรคุณจะพูดคุยกับเขาอย่างไรคุณจะส่งข้อความที่คุณจะส่งคุณจะส่งอะไรไป คือมันต้องมี step อะ step ในการเข้าหาเขาคุณจะเริ่มอะไรก่อนคุณพยายามที่จะนึกอยู่และหาทางออกอยู่แต่ซึ่งในช่วงของเดือนพฤษภาคมอะ คุณจะกังวลและเครียดมาก และแบบ มันมีทางออกนะแต่อยู่ที่ว่าคุณทำหรือเปล่าแค่นั้นเองนะ คุณลังเลที่จะทำอ่ะเหมือนคุณลังเลที่จะเริ่ม action อ่ะประมาณเนี้ย แต่ทางออกมีไหมมันมีนะ อยู่ที่ว่า คุณต้องเดินออกมานะคะประมาณนี้ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะว่า คนที่ชาวราศีสิงห์นึกถึง ในช่วงของเดือนพฤษภาคม63สถานการณ์ความรักของเขาเป็นอย่างไรมาดูกัน The Wheel of Fortune The Star Judgment King of Pentacles ราชาถือเหรียญAce of Wands แปดไม้เท้า เหมือนกันค่ะ เช่นกัน ในช่วงเดือนพฤษภาคม63คนที่ชาวราศีสิงห์นึกถึงนะคะ สถานการณ์ความรักของเขา มันมีบางสิ่งบางอย่างเขาจะได้รับรู้บางสิ่งบางอย่างเขาจะ ได้ทราบอะไรบางอย่างมันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเปิดเผยมันได้ปลดล็อกมันได้มีการแบบ รู้แจ้งอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความ เกี่ยวกับอะไรอะเกี่ยวกับคน ที่เคยจากไปอะมันมีการ วนกลับมาของคนที่เคย ของคนที่อยู่ในอดีตอะ พูดไงดีนะตั้งสติแป๊บนึง คนในอดีตวนกลับมา คนเก่าๆวนกลับมาหาเขาในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ 63 ซึ่ง มันเป็นการ เพื่อมาประกาศ เพื่อมาบอกบางสิ่งบางอย่างกับเขา เพื่อมาขอโทษอ่ะ เพื่อให้เขาให้อภัยคนคนนี้ นะคะ เพราะว่า ยังไง ความรู้สึกที่มีอยู่ ความรู้สึก ที่คนคนนี้ ยังมีอยู่ ก็คือความรัก ยังคงรักอยู่ ยังคงมั่นคงอยู่ ถึงแม้จะ ไม่แสดงออกแต่ ไม่ว่ายังไงก็ยังรักอยู่ ยังรู้สึกอยู่ และ ยังต้องการได้รับ การให้อภัยอยู่ อารมณ์ประมาณเนี้ยมันมีการติดต่อสื่อสารมาแน่ๆนะคะ จากคนที่ เป็นคนเก่าๆ เป็นคนที่โชคชะตาหมุนให้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อ ให้คุณทั้งสองคนได้กลับมาแล้วแบบมีการขอโทษ มีการให้อภัยซึ่งกันและกัน เพราะความรู้สึกเนี้ย มันเป็นความรัก มันยังคงรู้สึก ทั้งสองคนยังคงรู้สึกรักกัน ยังไม่ได้วางหรือทิ้งกันไปอ่ะ กับความรู้สึกเนี่ย มีการสื่อสารกันนะคะ แต่อยู่ที่ว่า นั่นแหละ จะให้อภัยไหมล่ะ เขาจะให้อภัยคุณไหมอะ อารมณ์ประมาณเนี้ย แต่มันมีการให้อภัยนะคะ เดี๋ยวขอดูหน่อยค่ะว่า ไพ่อยากบอกอะไรราศีสิงห์ Prince of Pentacle อันนี้หมายถึงอัศวินถือเหรียญ Ace of Pentacle 8 เหรียญ Nine of Wands ใครนะ Nine of Wands อันนี้หมายถึงราชา ถือไม้เท้านะคะสำหรับนี้ Yes อีกแล้ว Get more information แล้วก็ trust สิ่งที่ไพ่อยากบอกชาวราศีสิงห์นะ มันมี ความรู้สึกอะ ความรักครั้งนี้มันยังคงมี passion ต่อกัน มันมีความรู้สึก ที่ดีต่อกัน มันมีการมุ่งหน้ามาจากใครบางคน อาจจะเป็นชาวธาตุไฟอะไรก็แล้วแต่ หรือคุณมุ่งหน้าที่จะไปหาเขา นะคะ มันมีความที่แบบ มุ่งหน้าเพื่อจะแก้ไข ปัญหาหรือแก้ไขข้อผิดพลาด ในการกระทำในอดีต มันมีการมุ่งหน้ามาเพื่อที่จะแก้ไขความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้น ซึ่งความสัมพันธ์เนี้ย มันเป็น8เหรียญนะ ทั้งคุณและเขาอาจจะต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกัน กันให้ถี่ถ้วน กันให้มากขึ้น รู้จักกันให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะคะ มันมีความ เพราะว่าความรู้สึกเนี้ยมันมีความมั่นคงกันอยู่นะคะ ทั้งคุณและเขาในใจมันมีความมั่นคงและรู้สึกดีต่อกันนะ แต่อาจจะต้อง เข้าใจแล้วเรียนรู้นิสัยใจคอซึ่งกันและกันให้ลึกซึ้งแล้วใช้เวลากันให้นาน ยิ่งขึ้นกว่านี้นะคะ ไพ่อยากบอกว่า ขอให้ไว้วางใจ ขอให้มั่นใจ ขอให้เชื่อใจ นะคะ เชื่อใจในตัวเองและเชื่อใจในตัวตนของเขานะคะ หาข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ก็เหมือนกับ เรียนรู้ตัวตนทั้งคุณและเขาอะเรียนรู้ซึ่งกันและกันให้มากขึ้น เรียนรู้หาข้อมูลกันของตัวกันและกันให้มากขึ้น ว่า ต้องการอะไร นิสัยเป็นยังไง ทัศนคติความคิดเป็นยังไง เพื่อที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เพื่อให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อได้ดี มันมีข้อขัดแย้งกันน้อยลง แล้วมันเข้าใจกันมากขึ้น ไพ่ก็จะบอกว่า yes ใช่จ้ะ นะ มันใช่อ่ะ มันเป็นแบบนั้นแหละ นะ ขอแค่วางใจไว้ใจซึ่งกันและกัน เรียนรู้ซึ่งกันและกันให้มากขึ้นนะคะ แล้วมันก็จะ yes แบบนี้นะจ๊ะ นะ อ้าว ไพ่ฉันอยู่ไหน โอเค ขอดูหน่อยค่ะว่าราศีอะไรดาวอะไรธาตุอะไรมีอิทธิพลกับชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนพฤษภาคม 63 มาดูกัน Aquarius ราศีกุม Fire ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู Capricorn ราศีมังกร โอเค ราศีกุม เมษสิงห์ธนู แล้วก็มังกรนะจ๊ะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย